ตำปนใส่บักกอกกันแล้วเออแนวมันเสียบปลาเที่ยว มันบ่มีบักกอกใส่น้ำ บักกอกก็มีอยู่พุ่นละนะ
ไป โอ้ อ๋อไปชูทางบุญ
ต้นหอมมันพบ
ช่วยยัง
บ่บ่ตั้งไว้หันละ
โอ้ยต้นนี้ก็ยังอยู่บักกอกเลย
ถ้าไปตากมุ้งปั๊บ
เนาะ
เอา
เขาบักชาติ
มาธรรมดาเอาไป
ต้นน้องเขาบักชาติยังอยู่บ่เลย บักกอกต้นอยู่เราก็ขำ
ทั้งปลาซิวทั้งกุ้ง ไปปลาเข็งหน่อย
โอ้ย คือว่าอะไรปลาซิวมีกุ้งต้น
มีกุ้งปลาซิว
กุ้งน้อยกับปลาเจียงน้อย
ครับตอนนี้เรียกออก
โอ้ย
เราเลยทำสี
อืมทั้งสีทั้งสีไปไป
เฝ้าเฝ้าซื้อเลย
เนาะเนาะเนาะ
ตากว่าโอ้ยว่ะ
คุ้มเวียดนามต้น
กินนี่ดำเป็นระดับแล้วดีได้ซุ้มนี่กินเลย
เนาะ
เออเฮ็ดกินดงเดียงเดียง
กินยังไงกินพักกินเนี่ย
ตัวซ้ำสามนิ้วตัวมันไปกันกัดกิน
ป๊าดว่ะ
มันดังบ่ยันยุบเขาคว้าไปฆ่าลูกไปเบียร์ฆ่าคว้าหายใจบอกตายพุ่น
งานอยู่
กินตายครึ่งหนึ่งเลยติ
โอ้ยเขียวเขียวเขาดีแม่นครับ เขาก็ยำได้เนาะ
มัน
โอ้เขียวบ่ดีมัน
มัน เขาก็เบิ่งเขากันโอ้ทุกมีกินข้าคงเขาว่ากัน
รู้ตัวมากระต้นดิ
หึ แซ่ มากัน
เอาเอาหมด
หืม ห่วย
นี่
กินเหล้าขาวจีบสาวคู่เลย อืม
ครับ เออว่า
โอ้ทุกคนครับโอเค เอออาหาร
อืม
อีสาน อีสาน ภาคเกิดด้วยนะ
เกี้ยแล้วป่ะน่ะ
กุ้งนี่ใส่บังนาวติ
ครับใส่
ปลาซิวนี่ใส่หมูแดงใส่เข้ากัน
ใส่หมดแดง ใส่หมดแดงก้อยใส่บักกอก
อืม ครับ
ปลาซิว ต้องตำ
ตำ
ตำ
อืม
ต้องเฮ็ดพ่อนั่น
ครับ
แต่ว่ากุ้งเราต้องเฮ็ดสดเด้อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สอนกัน
กินน้ำไปก็กินบ่มีน้ำเฮ็ดดอกมันเจี๊ยดีๆก็สะดักใหญ่มันแตกก็
โอ้ยจริง ก้อยไปชิวเนาะ
พอก้อยไปเชื่อแม่นอยู่
เผ็ดบ่
ใจตามวันใจตามบักฮุง
ครับเอา
เผ็ดบ่จานบ่คือเขากินเผ็ดได้บ่
เต้นดงเด้งดงเด้งมาไว้
กินเผ็ดโอเคครับประมาณนั้นแหละ
ก็ยังแซ่บแต่ที่กี้เนี่ยลุงสม
ข้าวคั่ว
เขาเอา
อืมครับ
เอาเกี่ยวคอเนาะ
ตำเอง
เออเจ้าเขาเอาปลาจะมาขวดน้ำน่ะเนาะวันใจ
ปลาควัน
เนี่ย
โอ้
อื้อ
แซ่บเลยตำมาคุ้งไปกิน
บีบมะนาวหยอดเลย
บอกวงวันใจว้าว่ามัน
โอ้
เอ
อื้ม
ยน้ำลายแตก
อืม
มัน มันหมดสมัย
อืม
ที่รถจำปา
มันชั่วมือนี่มัน
หมดน้ำปลา
เปิดถือหมึงน้ำเลยฟงดงดง
ยาเข่ายาอย่าง
อันนี้ลีครับเออ
อืมใส่หลายไว้แหละมันอัดมันน้อยหด
เจ โอ้โห
วางยาหลาย
ครับ โอ้นี่เข้าใจนี่ครับแมนแมนเขาเป็นมันมา
แต่เขา
อืม
ครับ
บ่ได้เขา บ่ได้
อ
เออื
ม
ยาบ่เปลี่ยน
อืม เฮ้เฮ้โอ้หอมแล้วใส่ประกอบบ่ครับนี่
หอมห่วยเลย ใส่ก็ได้ได้
บ่ใส่อ๋อบ่บ่ใส่ก็ได้เห็นบ่ครับ
บ่ใส่ก็ได้ อืม จานมาใส่เลยมาเนี่ย
กินขานี่แหละ
นะ
ครับมันค่อยบ่เตียนออกเอาไปยังคุณนะครับ
อ่ะ อ่ะ
มาเสิร์ฟครับบ่นี่
เออ
มาครับ
ไม่แตกเลย
เออ ป๊าด จำนี่ล่ะเดี๋ยวจี เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้บ่มีคนเอาแค่เอากุ้งขึ้นเนี่ยไอ้ จอดแถวเนี่ย
ใส่บักกอกมันเข้ากัน
บักไอ้ นั่นมาอยู่แม่บอกผัวไอ้จริงมันไปไถบ่
มา
ฮะ
ไปซิ่วกัน
อันนี้ปลาซิวที่บัดนี้ครับไม่ใส่โคก
สามโอ้ยมันเนี่ย
ตำมัน
เฮ้ยแผลใส่ขวดปาก
เอ้าโอ้ใส่พริกใส่นี่ตำเข้ากันเลยติบ่ได้ปรุงต่างหากกันบ่
แบบนี้เลยแบบมันๆเลย
อืม
เฮ็ดเองไม่ได้ดิ
ฮะ
เฮ็ดเองไม่ได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขวดปากน้ำ
อ๋อวันนี้ได้กัน
เนาะ พอละ ตายแล้วเอาไป
อืม
เฮ็ดหนัง
มันจะสั่นเลย
ต้ม มันคือนอน
ผงนัว มะกรอก
ใส่หลายมาเลยใส่หลายเสียบหลายเลย
พริก อืมครับโอ้พอเป็นพอขึ้นจมูกหน่อยนึง
พอ
อืม
นอนแม่ง
อะไรมันเกิน
เหลี่ยมนอนแบบนี้เหรอ
ครับ เออ
อืม
แหลม
โอ้เนี่ยเอาอืมมันยังไม่ฟุ้ง
อืม
เดี๋ยวผมเปรี้ยว จานมาให้
ซิม
เออ
ลองเทใส่ขวดสิ อ
อื
มก่อยไปซิว
ืม กักวะเนี่ย
หักเลยเหรออ่ะ
อ่า
หอมกินเลยเนี่ย
ครับ
อ่ะ
เสิร์ฟบาทเนี่ย
เอาจานมาให้ตัว
จะจะจะ
มาตั้งงบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิดร้านสู่เขายุทธแถวตาท้อสว
เนี่ย
อืม
น้ำยาวหมดเลยเหรอฮะ
เออ
สิเฮ็ดอยู่อยู่สวนนี่ขายลาบอยู่
มันขอดับเนี่ย
โอ้ดีครับ
อนาคตเฮ็ดอยู่
มันขอดับ
อืม
ร้านค้าอยู่
เนี่ยของดับเลย
สิขายของอยู่สวนอยู่
ครับอื
เออแจม มาดิ
ม
เกียก็ดิปลูกคือหันเลยบ่พริกอยากเก็บเลย
เนี่ยตรงสิ โอ้ย
ครับ
ธรรมชาติต้องสั่งจาก ขายอยู่นี่มาขายอยู่นี่
สายหวย
บ่
ได้แล้ววันนี้ได้คลิป
ตั้งร้านชัด นี่ดิ
โอ้ซิวเด้อ
ทุกสมัยลูกให้หลานได้ไหม
ซิมมึงเด้อ
เอา
อืม
ปัดโอ้ย มันก็ไปไว้เถอะ
อืม เส
อืม
แม่นความหวานอีหลีติ
เนี่ย
เบิ่งดู
ทีนี้
เหยียบกัน เฮ้ย
นี่ตัว
โดนอะไรผมไม่ได้กินแค่ผมไม่ได้กินแค่เด่น
มันมีข้าวมันมีข้าว รสชาติโอเคใส่ได้เลย
อืม
เขาเดียวเบิดแล้ว
ยิ้มกัน
อืมมัน
เบิ่ง
เสียแต่มันหน่อยมา
อืม นั่นแหละ
เอ้า
อ้าว
แม่นตัวล่ะเอ้า
เอาอย่างไง เออก้อยกุ้ง
อืมกุ้ยกุ้งบ้านนี่กุ้งเต้นครับ
อ้าวขอใจเฮ็ดเด้อ
นี่เขาเอิ้นแต่งกินเป็น
แม่อันนี้ถูกต้อง
เป็นไง ผมมา
อันนี้
เป็นไงปลาซิวอาทิตย์ จะเรื่อง
ครับ
โอเคผ่านปะ
พารายัง
ผ่านครับ
บักพริกหน่อย
ยกเดี๋ยวผมบ่ค่อยเคยกินซิวเท่าไหร่แต่ว่ากุ้งนี่ถือว่ามามาตรฐาน หอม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 
กินกันเท่าไหร่
พาราบ่ทัน
ไม่ได้ค้างเขา
ห้าสิบบาท
เนี่ย
เออแม่น
เนี่ย
ถ้าอยู่ร้านเขาเปิดครับ
สองมื้อ
ดีครับบัดนี้